เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือควาย เจ็บมา 2-3 ครั้งแล้ว ก็รู้สึกว่ารอบนี้แหละ ต้องใช้ของดีเลยครับ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเกิดเหตุไม่คาดคิดกับเรา แต่กล้องวงจรปิดเจ้ากรรม ดันเป็นหลักฐานมัดตัวคนร้ายไม่ได้ ทั้งโมโห ทั้งเหนื่อย และท้อกับการหาหลักฐานเพื่อมามัดตัวคนผิด เสียทั้งทรัพย์สิน เสียทั้งเวลา แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเลือกกล้องวงจรปิดที่มาดูแลทรัพย์สินแทนเราได้ ในยามที่เราไม่อยู่
ครับผม DJ Poom ครับภูมิใจตั้งสง่าครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ทำให้เราสามารถแบบนอนหลับสบายได้อุ่นใจ เพราะว่าทุกตารางนิ้วของออฟฟิศนี่มันถูกครอบคลุมหมดนะครับ คือจริงๆแล้วพี่ก็เคยเจอเหตุการณ์ที่น่ากลัวมาก่อนนะ เคยมีขโมยขึ้นบ้าน แต่ว่าเราไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดเขาเลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยบ้านเก่ามันไม่ได้มีกล้องวงจรปิดจากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเราคิดว่ามันควรละที่เราจะต้องลงทุนกับกล้องวงจรปิดดีๆ โดยเฉพาะตอนนี้ที่เรามีออฟฟิศใหม่แล้วมันมีของมีมูลค่าค่อนข้างที่จะเยอะครับ เคยติดแบบโง่ๆเลยอะที่บ้านเนี่ยคือติดไปหลายจุดแล้วก็มันก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาสักทีนะจนทุกคนก็ละเลยหมดไม่มีใครสนใจ แต่พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆมันมีโจรขึ้นบ้านมีผู้ร้ายเข้ามาที่บ้านเนี่ยเปิดเช็คดูเดชะบุญแม่งพังหมดทั้งบ้านเลย ก็เลยดูหาอะไรไม่ได้เลยเสียดายมากเพราะว่ามันเป็นหลักฐานที่จะสามารถจับผู้ร้ายได้นะครับสุดท้ายเราก็ไม่เหลืออะไรเลย มันทำให้เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย ก็เลยรู้สึกว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันสำคัญ แต่ว่ามันต้องเลือกแบรนด์ที่มันดีๆครับที่มันทนและมันสามารถที่จะใช้งานได้จริงเวลาที่เราต้องการ ซึ่งมันไม่รู้เลยว่าอุบัติเหตุหรือว่าสิ่งพวกนี้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ Pixel นี้ตอนนั้นผมกำลังสร้างออฟฟิศใหม่เนี่ยอยู่ครับก็เป็นการ renovate บ้านเก่า แล้วก็นันเน็กครับ direct เข้ามานันเน็กบอกว่าเฮ้ยพงษ์มึงติดกล้องวงจรปิดหรือยังน้าบอกเนี่ยพอดีน้าใช้แบรนด์นี้อยู่ Pixel ที่บ้านน้ากับที่ออฟฟิศน้าเนี่ยใช้แต่แบรนด์นี้เท่านั้นเลยเราก็เลยบอกว่าได้ครับน้าถ้าเกิดว่าน้าแนะนำมาดีจริงก็ลองเอาเข้ามาคุยดูแล้วพอเขาได้นำเสนอเนี่ยเรารู้เลยครับว่าโอ้โหมันสุดยอดจริงๆ รู้สึกเครียดครับ <laughs> ชัดเกินไปแล้วไม่เห็นทุกมุม <laughs> มันจะมีมุมอับอยู่มุมหนึ่งตรงนี้ แต่บ้านไม่มี <laughs> จริงๆแล้วก็ชอบใน ความคมชัดของเขาครับ เพราะว่ามันคมจนเราตกใจเราจะคุ้นเคยกับแบรนด์ กล้องวงจรปิดที่เราเคยใช้มาเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ จะเห็นกันอยู่พวกที่เวลามีเหตุการณ์อะไรแล้วตำรวจเอามาเปิดให้ดูมันจะแบบพวกแบรนด์เก่าๆที่แบบว่าเวลาเราเห็นตามข่าวครับ เวลาเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุแล้วก็เอาของตำรวจมาดูบางทีภาพมันจะแบบฟู่ๆบางทีภาพแตกๆดูตามข่าวนะครับ แต่ที่นี่นี่คือคมชัดกริบเลยครับ เหมือนกับยิง 4K 4K ครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันควรจะลงทุนนะครับ คืออย่างผมเป็นคนที่ลงทุนแบบอ่ะเตียงสักเตียงนึงเนี่ยเตียงราคาเป็นแสนผมก็ซื้อเพราะรู้สึกว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตเนี่ยเราต้องพักผ่อนเราต้องนอนบนเตียงไอ้พวกเล็กๆน้อยๆอะไรบางอย่างเราอาจจะไม่ต้องลงทุนก็ได้ แต่ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยผมคิดว่ามันสำคัญนะครับเพราะว่ามันคือความปลอดภัยของทรัพย์สินของเรา แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือมันคือความปลอดภัยของครอบครัวของเราของคนที่เรารัก อย่างแรกเลยคือกล้องวงจรปิดที่ดีเนี่ยไม่ควรจะต้องทำงานด้วยซ้ำแค่เห็นแค่ตัวกล้องข้างนอกเนี่ยมันควรจะเป็นจิตวิทยาพอแล้วที่ทำให้พวกโจรเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากๆ เรามีประสบการณ์เยอะกับกล้องวงจรปิดธรรมดาธรรมดาก็แล้วกันนะ เพราะเราก็ไม่เคยมีเหตุการณ์มาก่อน พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาจริงๆเนี่ย สุดท้ายแล้วกล้องมันไม่ทน อายุมันไม่ถึง มันใช้งานไม่ได้จริง ภาพมันไม่ชัด ก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อเราเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้ว เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือควายเจ็บมา 2-3 ครั้งแล้ว ก็รู้สึกว่ารอบนี้แหละ ต้องใช้ของดีเลยครับ ก็สำหรับใครที่ตอนนี้นะครับกำลังลังเลอยู่กันแล้วกันนะครับว่าควรจะเลือกแบรนด์ไหนดี แล้วควรจะประหยัดหรือว่าใช้แบรนด์ที่พรีเมียมเลย แล้วแต่คุณเลย แต่ว่าสำหรับส่วนตัวเนี่ยถ้าจะให้ผมแนะนำผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วมันเป็นเรื่องที่เราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุ หรือว่าเหตุการณ์พวกนี้มันจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเราอยากจะให้คุณมีกล้องวงจรปิดที่มันสามารถที่จะใช้งานได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยเลือกแบรนด์ที่มันใช้งานได้จริงดีกว่านะครับมันไม่มีอะไรแล้วล่ะที่จะสำคัญไปกว่าชีวิตของตัวคุณทรัพย์สินของคุณแล้วก็ชีวิตของคนที่คุณรักครับ คมชัดทน